สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับเรานะครับในช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ถ้าอยากให้เรา take care ต้องมาช่องช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับ
สวัสดีค่ะ เริ่มต้นเข้ามาแล้วนะครับ
โอ้ <laughs> มาแล้วก็โดนระเบิดแล้วนะครับ
โอ้เจ้าหน้าที่เขามาถามใช่ไหม
ครับ
เป็นใครมาจากไหนทำไมเดินเข้ามาดุมๆ
ทำไมไม่ดูที่เสื้อบ้างเนาะ
เนี่ยเจ้าของช้างนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เจ้าของช้างอยู่ที่นี่
ใช่ครับเจ้าของช้างจริงครับแต่ว่าไม่ใช่เจ้าของช้างที่ นี่นะครับโอ้นี่เรามา
โอ้ ดูละลานตามากเลย
ศูนย์รวมช้างนะครับศูนย์รวมช้าง
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ว่า ช้างเยอะจริงๆ เยอะมากเยอะมาก
ช้างไม่ใช่แสดงเลยบ่
ฮะ
เออ
โอ
เดี๋ยวถึง้ได้กินอีกแล้ว
ย ฮะ ไปเดินตามเขานะคะเราต้องให้ควานช้างพาเข้านะคะ
ครับ มิฉะนั้นเดี๋ยวโดน โดนไล่ออกเลยครับ
<laughs> โดนสกัดดาวรุ่ง
ครับโดนสกัดดาวรุ่งนะครับ
นู่นนะโอ้ย เยอะแยะมากมายเลย
ครับ
อันนี้เชือกไหนนี่
ก็
อันนี้พายอะไรนี่
ต้องตามควาน
นี่จานหยอง สวยเนาะ ฮะ มุกโอ้พลาย้มุกพลายมุก
โอ
จ้า
สวัสดีครับ
โอ้หล่อแท้
นี่ไพ่มุกจีนี่ครับอุ้ยงาคือเล็บดีจังโอ้
โอ้แต่หุ่นหล่อเนาะ
เคยตัดด้วย
หล่อมากเลย
ได้แค่นี้ก็ดีใจแล้ว
โอ้ สุดยอดสุดยอดพลายสอน
ครับ
เพื่อสิหายไปบ่
ยืมไปให้งานบวชก่อนเด้อ
<laughs> ฮะ โอ้ อันนี้เขาซ้อม
อ๋อก่อนที่จะ
ก่อนจะทำการแสดงให้แขกโชว์นะคะ เขาเรียกว่ามา test เนาะ
test งานก่อน test งานก่อนไป
อันนี้เด็กๆมา test งานก่อนนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้ให้ชม นานนะคะ แต่ละจุด เพราะว่าเราจะแวะมา
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ชุดช้างเขา เดี๋ยวเรา
โอ้ชุดแต่งลายเลย
จะเข้าไปหา แม่พลอยนะคะ
เนี่ยตรงไอ้แต่งรถ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ใช่รถหรูรถหรูตอนนี้เรามาถึง ตรงที่แม่พลอยอยู่แล้วนะคะ เราเคยมาแล้วนะคะ ตรงนี้ เมื่อครั้งก่อนเนาะที่มากับ
ครับ
มารับยายสาลิกา
เมื่อครั้งยังไหว
โอ้ช้างเขาก็จะพร้อมทำงานแล้วนะคะ ใส่แยงเรียบร้อยแล้ว โอ้นี่ตอนนี้ก็จะเป็นอาหารช้างโน่นปู่แยะ
เอาไปขึ้นยูสเปซจะได้ว่าพอเด้อ รองเท้า ด้วยนี่หนู
นี่คือแต่ละเชือกก็จะมีเสบียงของตัวเองนะคะ วันนี้ปุยะ เจอแจ็คพอตนะคะช้าหน่อย
รถแตก
รถซาเล้งเสียนะคะ <laughs> งานเข้าเลยรถซาเล้งแกเสีย เปิด แม่บอบอ บูดฮิปโปน้อยฮิปโปใหญ่ <laughs> หนามาก ป๊อดขนายยาวแท้
สวัสดีครับผม โอ้ย
เปิดขนายทำไมมันบานออกอย่างงี้เนาะ
เออกันในบ้าน
โอ้ถึงว่าโบโบมัน งาใหญ่งายาวเร็วไหมดูขนายแม่น่ะดูอะ
นี่ตัดรอบที่สองแล้วเด่นรอบนี่ก็
นั่นนะ
อะไรควันก็อะไรบาดม อะไรจำปล่อยเลย
บอกเพราะว่าเดี๋ยวอันตรายเนาะ โอ้นี่ท้องกี่เดือนแล้วนะย่า
11 เดือนแล้ว
ท้อง11 เดือนแล้วนะคะอุ้ยหนาไปไม่มีที่ยุบเลยอะ หนามากแม่พลอย
โอ้ยแห่อยู่ ในช่วงนี้ก็เลย
โอ้โห โอ้อะ
เนื้อหนังมันสาโบโบทั้งนั้น
โบโบได้มาจากไหนดูนะคะดูคุณแม่นะคะ ดูเนื้อหนังคุณแม่นะ แน่นมากแต่ว่าแต่ละเชือกดูอะ
เออแต่ละเชือก
โอ้อวบอันดังนั้นเลยค่ะทุกท่าน
ยังมาทันยางเลยเนาะ ครับ
พูดอะไรนะจ้า
แต่นิ่งน้องก็มาบ่
อ้าวนิ้งหน่องหยุดเหรอ
นี่มาเบิ่งนิ่งน้องมันก็ได้เห็นอีกว่าทีนี้
ว่าจะมาดูนิ้งหน่องไปเลย โอ้หนุนไปดูอันนั้นไทยสอน ขวัญเมืองเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะ เราเจอแม่พลอยแล้วแม่พลอยแม่บอโบดูอ่ะ ดูสาวๆแต่ละเชือกน่ะ
ไปกับลุงกับป้าเลย
สวยจริงนะคะทุกท่าน สวยจริงสวยจัง อวบอันทั้งนั้นเลยหนุ่มๆเขาก็ชอบด้วยเนาะ
เออ
มีแต่สาวอวบๆอัน
ครับอวบอาบน้ำ
โอ้
เอาไป
<laughs>
จ้า
นี่ควานช้างเขาก็จะนั่งรอคิวกันแบบนี้นะคะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> ได้กี่เที่ยวแล้วหรือยัง
ยังไม่ทันได้มีนักท่องเที่ยวมาหรอกครับ
นักท่องเที่ยวยังไม่มานะนี่บรรยากาศตอนเราเข้ามานี่คือตอนเช้านะคะทุกท่านก่อนเราจะกลับบ้านตะกลางเราก็เลย แวะมาดูก่อนแวะมาเยี่ยมก่อนเราก็จะถ่ายคลิปให้ชมนะคะ
นี่
กับบันเราไปดูขวัญเมืองไปดูขวัญเมือง
นี่ขัดเมืองอยู่นี่
หมูไปดูพี่ขวัญ พี่ขวัญ นี่ไงพี่ขวัญ <laughs> ในนี้เขาจะมีพี่ขวัญนะคะ พลายขวัญเมืองเหมือนกันนี่ใช่ไหมเจ้า
ใช่
นี่เห็นไหมพลายขวัญเมืองนะคะ หล่อนะคะหล่อเหมือนกัน แต่ควานเขาไม่อยู่นะ
ตอนไม่อยู่
ควานยังไม่อยู่นะคะ อันนี้ช้างพลายเขาก็น่าจะรอให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายรูปครับตรงนี้
อันนี้ถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ได้ทัวร์แขก
ใช่ครับ
อันนี้ถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ได้ทัวร์แขก ส่วนทัวร์แขกเขาจะอยู่ด้านนี้นะคะ จำหน่ายบัตรนั่งช้างโอ้ ด้านบนนู้นก็จะเป็นแหย่งช้างของแต่ละเชือกนะคะ
ที่ไว้วางเหยียงช้างก็ยังสวยนะครับ
เนาะที่วางแหย่งยังอลังการดูสิ อลังการจริง
มีลูกปั้นช้างด้วย
ไหนอ๋อลูกปั้นช้าง
ช้างโว้ยพันนะ หน
<laughs> ใช่บ่
ู
ใช่ช้างบ่
ใจช้าง
<laughs> ไหนถ่ายรูปกันหรือยัง
ลิงอยู่บนนู้น
ไหนลิงอยู่บนไหน
ที่เดิมเป็นลิง
ด้านนี้ก็จะเป็นสถานขายนะขายอาหารนะ ปะไปดูตรงนู้นก่อน เจอช้างแล้วแต่วันนี้ว่าจะมาดูพลายนิ้งหน่องเนาะ เขาบอกว่าพลายนิ้งหน่องหยุด <laughs> โอ้ย ดวงไม่สมพงกัน
ครับ เดี๋ยวยังไงก็ไปดูของเราอยู่ที่บ้านดีกว่าครับ
ไปดูพลายอะไร
ควายขวัญเมืองครับควายขวัญเมือง
พลายใบบวม <laughs> พลายขวัญเมืองพลายตาธง พลายใบบวม
นี่บ้านนี่
เดี๋ยวจะพาไปดูไดโนเสาร์เดินไปถึงไหมวันนั้นแพน
ไม่ถึงแต่ไกลมาก
โอ้ยเราไม่ได้ไปถึงนู่นหรอกครับ
ไกลมากที่ไหน
ถ้าไกลมากเดี๋ยวขาลอยเหยียบคันเร่งไปถึงบ้าน
<laughs> เหยียบคันเร่งไม่ถึงบ้าน
เราดูความสวยงามนะดูความสวยงาม
โอ้นี่ ไปยืนตรงนี้ถ่ายรูปปะ
ไปแล้ว
ไปไป
มาถ่ายก่อนจะกลับนี่มา
ไป โอ้ยเรา
เอาตรงไข่ไดโนเสาร์อีกแม่
โทรศัพท์อยู่ไหน อ๋อ
แบบยืนดิ ยืนเฉยๆแล้วก็เจ็บ
โทรศัพท์แม่อยู่นี่นี่
เดินจงไม่เดินเลย
บะ
ไปเดินดูเดินดูความสวยครับ
ไปเดินดูถ่ายแล้วก็ไม่ต้องถ่าย
ครับโอ้อันนี้สมัยคือพูดถึง
แต่ยังไม่ได้ถ่ายกับไดโนเสาร์
สมัยแต่ก่อนนี่จะเป็น
โอ้แต่ไดโนเสาร์นะมันสวยนะ
อันนี้เนาะเป็นรูปของไดโนเสาร์ที่กำลังจะฟักไข่
อ๋อนี่มันฟักไข่แล้วหมู
แม่
ฮะ
นั่นไหนยื่นหน้าเข้าไป
<laughs>
นี่ไหมอุ้ยอย่าไปจับน้ำกัดแล้วนะ
เฮ้ย ไดโนเสาร์กัดนะเหนียง มือ
ขอให้ขึ้นไปไหม
ไอ้ไดโนเสาร์กัดมือละ
กัดมือเลยกัดมือ
ไอ้เหนียงเอามือเข้าไปสิ <laughs> โอ้กัดมือหมู
ทำได้สวยอลังการมากเลยนะ
โอ้อลังการจริงๆอันนี้แค่ส่วนหนึ่งค่ะทุกท่านนุ่น
ดูที่เอาเดิน
กำลังก่อสร้างก็มีนะคะ กำลังก่อสร้างก็มี
จะมีอะไร
ถ้าจะให้ดีน่ะ ตรงนู้นน่ะตรงไดโนเสาร์นู้นจะสวยมาก ตอนนั้นเธอได้ไปไหม
ไม่ได้ไป
ใช่บ่
รออยู่นี่
เธอทำไมไม่ไปจะมาสวยที่ไหน
สวยแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก
อย่างกับวิมานจริงๆไหน แต่วันนี้อาจจะไม่ได้พาไปเดินเที่ยวถึงข้างในนะคะทุกท่าน เพราะพลายสอนบอกว่าถ้าเดินไปไกลนี่ แขนขาจะลาลอย
นั่นคนสบายที่สุดนะครับหนู กินอิ่มแล้วก็นอน
<laughs> โอ้ โหกลิ่นอะไรอะ เหมือนกลิ่น นู่นนู่นด้านในโอ้ข้างบนนะเธออะไรนะ เขาฤาษี สวยมากเลยอ่ะ โอ้
ทำได้ อลังการมากเลยเนาะ
โอ้ยไปขึ้นเครื่องบินแล้วขึ้นหรือยังวันนั้นน่ะ เออ โน่นช้างน้อยโอ้ช้างน้อยไม่น้อยแล้วนั่นนะ
นั่นเด้ช้างน้อย
<laughs> ขึ้นเครื่องบินนะกลับบุรีรัมย์ไปลงสตึกเลยเด้อ ฮะ เอาไปอยู่ข้างในทั้งหมดสิ เข้าไปเข้าไป โอ้สวัสดีชาวโลกโอ้หมูขึ้นไม่ได้โอ้โอ้ มา bye bye หน่อยทักทายหน่อย <laughs> ฟ้า สวนลอยฟ้า ด้านนี้จะเป็นสวน ลอยฮะ สวนลอยฟ้าโอ้ยสวยมากสวยมากสวยมากโอ้แต่ว่ามันมีเพลงนะคะด้านในนี้
นู่นนางไปถ่ายกับอาเบนตรงนู้นเลยแม่
ฮะ ไหนนู่นนะ
ถ่ายลิง
ทำได้สวยนะมีเก้งมีอะไรอยู่แถวภูเขาเนาะ แต่ว่าไม่หมูมานอนเยอะโคตร
ถ้ามาเที่ยวที่นี่นะคะต้องมีเวลาแบบวันสองวันนั่นแหละ <laughs> วันเดียวเดินไม่ทั่วนะคะทุกท่านวันเดียว
เข้ามา ไปเราจะไปทางนู้น
วันเดียวเดินไม่ทั่วจริงๆ
ขึ้นไปทางนู้น
ตรงนั้นแล้วก็ไปตรงนั้นมันก็จะเจอไดโนเสาร์เต็มเลย
เออไปตรงไดโนเสาร์ไหม
เดินยังไงก็ไม่ทั่วมีร้านค้าด้วย
โอ้
โอ้
หมูอุดอุด ฮะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็
กดไลค์
กดไลค์ถ้าใช่
กดแชร์
<laughs> ถ้าอยากให้เรา take care เข้ามาดูช่องช้างคู่ใจกันเยอะๆนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ